สวัสดีครับนักศึกษานะครับ ตอนบ่ายวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในวิชา กลศาสตร์เครื่องมือกลนะครับที่เราจะเรียนรู้กัน นะครับเมื่อเช้านั้นเราเรียนเกี่ยวกับวิชาคณิตเครื่องกลแล้วก็ให้แบบฝึกหัดไปแล้วนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับตอนบ่ายนี้เราก็จะมา คาบ สี่ ห้า หก นะครับ ก็จะ แบบฝึกหัด หรือว่าเรามารู้จักกับคำว่าเวกเตอร์ของวิชากลศาสตร์เครื่องมือกล นะครับ ก็จะมีการแนะนำหรือทำตัวอย่างให้นักศึกษานั้นทำตาม นะครับ ในส่วนนี้ด้วย นะครับ ผมก็ทำเหมือนกันนะครับฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องมีการจดการทำ นะครับ กลศาสตร์เครื่องมือกลนะครับ รู้จักคำว่าเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ให้จดตามเนื้อหาด้วยนะครับผมก็จะมีการถ่ายรูปให้เหมือนเดิม เวกเตอร์เป็นยังไงบ้าง มีเส้นตัด แกน x มีแค่สองแกนนะครับมีแกน x กับแกน y เส้นตัดกัน มุมตรงนี้ควรจะเป็นเก้าสิบองศาในเส้นตัด ควรจะนะครับควรจะ จะมีวิธีการบอกขนาดและทิศทางเวกเตอร์ สังเกตมีแกน x กับแกน y จุดตัดนี่คือจุดศูนย์จุดตัดมาฝั่งนี้ x เป็นบวก ขึ้นไปข้างบน y เป็นบวก นี่คือจุดตัด มาฝั่งนี้จะเป็นลบ x ลบ ลงมาข้างล่างจะเป็น y ลบ เวกเตอร์สองมิติตรงนี้นะครับจะมี quadrant คือตัว Q ตัว Q นะครับสีแดงเนี่ย quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่สอง quadrant ที่สาม quadrant ที่สี่ quadrant ที่หนึ่งนั้นจะอยู่ระหว่าง x บวก y บวก quadrant ที่สองอยู่ที่แกน y บวก x ลบ quadrant ที่สาม x ลบ y ลบนะครับ quadrant ที่สี่ y ลบ x บวกนะครับในส่วนนี้ วิธีการอ่านนะครับจะสังเกตนะครับวิธีการอ่าน สัญลักษณ์ที่อยู่บนหัวตรงนี้ มันจะอ่านว่า เป็นคำว่า เวกเตอร์ สัญลักษณ์นี้จะอ่านว่าเวกเตอร์ นะครับ เราเห็นอย่างเงี้ยเราต้องอ่านว่าเวกเตอร์ A นะครับอ่านว่าเวกเตอร์ A นะครับ วิธีการอ่านเวกเตอร์ A เท่ากับ หรือว่ามีขนาดเท่ากับนะครับเก้าสิบห้าหน่วย ทำมุมยี่สิบองศานี่คือสังเกตนะครับยี่สิบองศา นี่คือยี่สิบองศา สังเกตนะครับ พวกเราต้องใช้ไม้โปรเทคเตอร์แล้วล่ะนะครับ นักศึกษาต้องใช้ไม้โปรเทคเตอร์ในส่วนนี้นะครับ ทำมุม ยี่สิบ องศา กับแกน x บวก สังเกตนะครับ นี่แกน x บวก นี่คือ quadrant ที่หนึ่ง เห็นไหม คิว หนึ่ง คือ quadrant ที่หนึ่ง เวกเตอร์ b นะครับ สังเกตเวกเตอร์ b เท่ากับ แปดสิบ หน่วย ทำมุม เจ็ดสิบห้า เลข เจ็ดสิบห้า อยู่ตรงนี้ เห็นไหม เลข เจ็ดสิบห้า กับแกน y บวก เห็นไหม วงลูกศร แกน y บวก quadrant เห็นไหม quadrant ที่สอง อยู่ quadrant ที่สอง ต้องเขียนบอกไว้ด้วย เวกเตอร์ c นะครับ ขนาดเท่ากับ โอ้ ผมผิดนะครับ ผมผิดนะครับ ต้องเป็น สี่สิบ นะครับ ต้องเป็น สี่สิบ เห็นไหม สี่สิบ นะครับ สี่สิบ หน่วย สี่สิบ นะครับ เลข สี่สิบ นะครับ ผมผิดเองนะครับ สี่สิบ หน่วยทำมุม ห้าสิบ องศา สังเกตนะครับ ห้าสิบ องศา เดี๋ยวช่างกลเราเรียนเส้นกำหนดขนาดแล้วนะครับ ทำมุม ห้าสิบ องศาแกน x ลบ สังเกตนะครับ นี่คือแกน x ลบ ใช่ไหม วงลูกศร ควอดแรนต์ที่สาม ตอนนี้เนื้อหาไม่เยอะนะครับ ก็มีการทำ นี่พอทำได้ แต่นักศึกษาต้องมีการเตรียมระวันสำหรับวันนี้ ต้องมีการใช้ ไมโครเทคเตอร์ มีการทำแบบฝึกหัดนะครับ ฝึกทำนะครับ มีเวลาเยอะนะครับ เรามีเวลาเยอะ ขอให้นักศึกษานั้นเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ ดินสอปากกา ขอให้เขียนอย่างตั้งใจ ทำอย่างตั้งใจ มันก็จะทำออกมาดีเองนะครับ ในส่วนนี้ ข้อหนึ่งนั้นก็จะเป็นการอ่านเวกเตอร์ต่อไปนี้ คุณจะสังเกตนะ คืออ่านอย่างนี้นะครับ แสดงวิธีการอ่าน เขียนมาอย่างนี้ นี่การอ่านเวกเตอร์ ให้เขียนมานะครับ ว่าอ่านว่ายังไง เวกเตอร์ A เท่ากับ เท่ากับ นะครับ เท่ากับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับ รูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือโจทย์ที่ตั้งขึ้น ส่วนข้อสองนั้น คือคุณต้องเขียนรูปนะครับ รูปอย่างนี้ หรืออย่างนี้ แสดงมุมด้วยนะครับ เนี่ย ตรงมุม สิบห้า องศา หกสิบห้า สี่สิบ แกน x บวก y บวก x ลบ เขียนรูปขึ้นมา แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่เวกเตอร์ลงไปในรูปตรงนี้ ในวิธีการนะครับ สังเกตได้นะครับ นี่คือแบบฝึกหัด ส่วนข้อที่หนึ่งนั้นผมก็จะเมื่อเขียนขนาดเสร็จแล้วผมก็จะ ส่งรูปลงไปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นั่นคืองานสำหรับวันนี้ หวังว่านักศึกษาคงจะถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ ถามได้มันมีใน ทั้งไลน์กลุ่มแล้วก็มีทั้งคลาสรูม นะครับสำหรับวันนี้ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ